สวัสดีค่ะ ดวงจิตสุทธิรัตน์นะคะ หรือว่าริซซี่ดวง วันนี้จะพามาคัดแยกขยะ กันนะคะ ว่าจะมีขยะอะไรบ้าง มีขยะทั่วไป ขยะรีไซเคิล ขยะเปียก แล้วก็ขยะอันตรายนะคะ จะมาสาธิตขยะทั่วไปก่อนนะคะ หลอดค่ะ หลอดพลาสติกนะคะ แล้วก็ถุงพลาสติก กล่องโฟม ซองขนมทั่วไป ก็เป็นขยะทั่วไปค่ะ ก็จะมาทิ้งที่ถังขยะทั่วไปค่ะ ทีนี้รีไซเคิลนะคะ ก็จะมีพวกกระป๋องนม ขวดพลาสติก แล้วก็เป็นเศษกระดาษ พวกนี้ก็เป็นขยะรีไซเคิลนะคะ กล่องอลูมิเนียมด้วยนะคะ พวกขวดด้วยค่ะ แล้วก็พวกเศษเหล็กพวกอะไรก็เป็นขยะรีไซเคิลสามารถเอาไปขายได้นะคะ แล้วก็จะมาที่ขยะเปียกกันค่ะ มีอะไรบ้าง เปลือกกล้วยค่ะ เศษอาหาร พวกเปลือกมังคุดพวกนี้นะคะ ก็จะเป็นขยะทั่วไปเป็นขยะเปียกค่ะ แล้วเราสามารถที่จะไปทำปุ๋ยของเราก็ได้ค่ะ เอาไปทิ้งที่โคนต้นไม้หรือไปใส่ที่ถังขยะเปียกของเราก็ได้นะคะ เป็นปุ๋ยได้ด้วยค่ะ ทีนี้ก็มาที่ขยะอันตรายค่ะ อันนี้ก็คือภาชนะที่เป็น กำจัดแมลงค่ะนี่ก็คือขยะอันตรายมากเลย ถุงยางค่ะ ถุงยางถุงมือนี่แหละค่ะ ก็จะเป็นขยะอันตรายไปด้วยกันนะคะ เต้นเต้นเต้นอันนี้ก็คือถ่านไฟฉาย อันนี้ก็เป็นขยะอันตราย แล้วก็จะไปทิ้งที่ถังแดงนะคะ ถังที่เป็นสีแดงนะคะ หลอดไฟก็ใช่นะคะ พวกนี้ก็ใช่ค่ะ อะไรเอ่ยกระป๋องสเปรย์ค่ะ วันนี้ก็ ลิซี่พามาคัดแยกขยะแล้วนะคะหวังว่าหลายๆท่านก็คงจะได้รับความรู้ไม่มากก็น้อย ในวันนี้นะคะลิซี่ก็จะขอขอบคุณ แล้วก็ฝากกด กระดิ่ง กดไลค์กดสับตะไคร้เอ้ยไม่ใช่ กด Subscribe ให้ดวงจิตด้วยนะคะ แล้วก็ติดตามคลิปต่อไปของเราว่าลิซี่จะพาไปทำอะไรอีกนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย